Sightings in the area. Their hideout
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้มาอยู่กับพี่หมีเกมมิ่งมาต่อกันในเกม Lost Planet Lost Planet ดาวเคราะห์ที่หายสาบสูญไปนะ เฮ้ยมันหันงี้วะ หันเองเดียว มันหันเงี้ยช้าช้าต้องหันงี้ใช่ไหม เคลียร์ไปต่อหลังจากที่ผมไปถล่มบอสนะรังบอสรอบนั้น ก็ถือว่าโอเคนะ โอเค อันนี้มาต่อกันน่าจะเป็นโอ้ยมันหันยากตั้งค่าแป๊บ ไม่ใช่เว้ย เดี๋ยว กราฟิกอะไรวะนี้เนาะรีแม่งเลย หันมีรีรี รี รีให้หมด นี่ก็หันนี้ <laughs> โอเค อันนี้ปืนเก็บ เขาเปิดเสานะ โอ้เกลียด <laughs> คืออย่าไปยุ่งกับมันเลยข้างหลัง โอ้ยปวดนิ้วอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรก็คลิปRoblox นะ Roblox ก็น่าจะก่อนคลิปนี้นะ ก็ cast ไว้2คลิป บางคนจะหาว่าผมดองคลิปเปล่าผมไม่ได้ดองครับผมขยัน <laughs> นี่พูดเป็นนั่น เก็บระเบิดแป๊บ เมียวเนี่ยปืนลูกซองว่ะ ของครับ เปลี่ยนปืนก่อน <laughs> เฮ้ยกูเกลียดการหันเมาส์แบบนี้ว่ะ อันนี้เดี๋ยวมีมอนโผล่มา2ตัว2-3ตัวมั้ง3ตัวถ้าจำไม่ผิด มาดิโผล่มาดิ ไหนวะโผล่ไหนวะ มาดิ เฮ้ยหลังสอง
The area is filled with Akrid,
โอ้
pirate in sight. Where is that hideout?
ยังไงยังไง ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ย4ตัวเลยเหรอ ต้องล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้ ตุ้ม ล้มมีคนล้ม มีคนล้มครับอาจารย์ ตัว ผมกิ้งมาเดี๋ยวผมกิ้งมาแหมน่ารักเชียร์ มันยิงตรงจุดอ่อนเนี่ยผมก็ลืมปึ๊บโอ้ เด้ง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้อะไร แม่งเอาวะล่ะ เอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะ กำลังจะตายตายแล้วหนึ่ง เก็บ เหลือตัววะเฮ้ย เฮ้ยโผล่ไปไหนอีกสองตัววะ ขอปืนดีๆหน่อยมีวะ เก็บหมดอะจังหวะนี้เก็บหมดอะ โอเค ยิงตัวนี้วะ ปึ๊บเอาระเบิดไปกินเอาติด ยังไงของพวกมันวะเนี่ยเอาไปกิน อยู่มา ตายหมดอะ เอาระเบิดไปกินเอาชิบหาย <laughs> เอาเลย เฮ้ย มันจะโผล่ไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ ไปแล้วกูไปแล้ว เฮ้ยเมามันเฮ้ย ไม่ไหวกับเมาส์ละ วอลลุ่ม คีย์ ความไวของเมาส์อยู่ไหนวะ เมาส์ ไหนวะ อันไหนวะเนี่ย ช่างแม่ง อ่ะ ขอระเบิดตรงนี้ก่อน ยังไม่จบนะครับยังไม่จบโอ้ยเบื่อการหั่น ไปครับเข้ามาเลยครับ โอ้ ยังไงเดี๋ยวตรงนี้เอ้ย กี่ตัววะได้สรุป ตายแล้วหนึ่ง เล็งก่อนเรียบร้อย ยังถ้าคลิปนี้พูดติดขัดไงต้องขออภัยด้วยพอดีเจ็บคออุ๊ย โอ้ยมา เบิร์นแม่งอยู่ตรงนี้มาดิ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเยอะจัง จับจูระดับ epic ครับ ไม่เล่นกับมึงแล้วกูงอน เฮ้ยเจอ ยึด
So many Akrid in the area.
ขึ้นมันบนแล้ว
The pirate base must be the location they can't reach.
ทำไมไม่โดนถังวะ เอามาแล้วเอาดิมาดิ เออ เออ เออเฮ้ยจะขึ้นมาเหรอ ว้ายจบสักทีเวน ขอสุดนะครับผมครับปะ ลูกซองยังไม่ใช้ไว้ใช้คนไว้ใช้คน นี้เละละ โอ้กี่ตัววะเนี่ย โอ้เยอะจังวะ กูจะ นั่นเนี่ยมันเจาะน้ำแข็งมันเจาะน้ำแข็งว่ะ มา เฮ้ยเชื่อว่ายังไม่เป็นไรเว้ย มา คิดว่าเฟี้ยวเหรอ คิดว่าเฟี้ยวเหรอ คิดว่าเฟี้ยวเหรอโอ้ใช่มันเฟี้ยวมันติดตัวนี้ แขนแตกว่าไม่แตกโอเคแขนขาดข้างนึงโดนแน่ มา เดี๋ยวเบอร์ตัวนี้ก่อน เอาดิเอาดิ หักไหมโอเค โอ้ มาดิมาดิ แข็งขนาดไหนเชียววะมันแข็งวะ มันแข็งจริง มันแข็งจริง โอเคตายหนึ่ง เฮ้ยกูโดนมันอัดมาดิ ปั๊บเสร็จ เฮ้ย เหลือกี่ตัวเอ้ย เสียงมันตัวกำลังเดินมามีป่ะไม่มีนะ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ นั่นแหละ เจ็บกูละ หมดสักที จะไม่เดินแบกปืนไปอย่างเงี้ยหรอ เอาปืนคืนมา โอเคขอบคุณครับ เปิดเสาแป๊บ ตอนนี้เรามีอยู่ 1,300 โอเคแจ๋ว เกมนี้ต้อง อย่ากระโดดเยอะอย่ากระโดดนะ เฮ้ยเหี้ย มาดิ มาดิ นั่นแน่เขามีขวาดพื้น มาดิ มาดิ ฮึบ มาดิ ฮึบ เฮ้ยมันขวาดพื้น โอ้ขวาดพื้น แขนขาดหนึ่ง มาดิ มาดิ แขนขาดสองที่อย่าไปอยู่ใกล้มันไอ้เหี้ยนี่แม่งมีพิษร้าย เสร็จไม่มีแขนมันก็เท่านั้นแหละ ฮึบ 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 หมดแล้วนะ โอเค ยิงให้หมดฟาร์มก่อน เก็บก่อน ฮึบ เบอร์ นี่มันบีบสิวบีบสิว ชุ่มฉ่ำ เปลี่ยนกระสุนโอเคเปิดเสาต่อ <laughs> เปิดเสาก่อน คือเสียงที่ผมพูดไม่ดังเพราะว่าคนที่บ้านนอนหมดแล้วประมาณนั้นแหละ โดนนะ อันนี้จะเรียกว่าอะไรดีวะ กุ้งกุ้งก็ไม่น่าใช่
Larger Ikrit wouldn't be able to get to the bridge.
ดูดิแม่งบานเลย
Can you see a way up there?
เยอะจังวะ กูกระเด็นเลย กูเยอะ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  แม่งมาจากไหนข้างหน้าวะ โอ้โห ยังไม่จบอีกเหรอ ต้องเจอตั๊กแตนจริงวะเนี่ย เอาไปกิน ตูม นี่ก็บินเลยชิบหายรำคาญ มาดิ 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 ปึ๊บ มาดิครับ เยอะจังวะ ปึ๊บ สอนแข็ง โอ้ยโอ้ย ปึ๊บ มาดิ ปึ๊บ แขนจะหักอะเรียบร้อย แขนขาดหนึ่ง เบิร์นเรียบร้อยเสร็จ เก็บ มันแน่กูเห็นใครกูเห็นนะกูเห็นนะไฟอ่ะไฟอ่ะ
We're screwed.
เฮ้ยอะไรวะ
Pirates. Their hideout must be nearby.
งัดหัวคมคมงัดหัวคมคม มาดิ อือ อืม อืม โอ้ย โอ้โหโอ้ งัดหัวคมหน่อย งัดหัวคม ตอดเขาเรียกว่าตอด ตอดไอ้เหี้ยนี่ระยะไกลถึงวะเอ้ยถึงวะ มาดิ โอ้ยมันมาจริงวะมันมาจริง โอ้เขาเจาะน้ำแข็ง มาดิครับ แขนขาดเป็นหนึ่ง เออมาดิ อู้อู้อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ เอาตายแล้ว <laughs> เก็บหมดอ่ะมาดิครับ ก็มาดิครับ ระดับจุ๊บแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วเก็บกระสุนก่อน มาดิ ยิบปืนมึงแบบ เฮ้ยเอาว่ะเขากิ้งแล้วว่ะ มีคนตอดมีคนตอด ตอดมากเลยใช่ไหมมึงอะ มาชินกัน <laughs> สัตว์เอามาชินกันไปแดกไอ้เวน จบ มาเดี๋ยวกูงัดด้วยลูกซองเลย เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ เอาล่ะเอาล่ะโอ้ยไม่โดนเลยกระสุน เจอของเล่นแล้วกูเจอของเล่นแล้วมา มึงมา เดี๋ยวกูมาแบบ อยากจะเดินแล้วมันไกล ตั้งป้อมยิงเลย มาดิมาดิ มาดิมาดิก็มาดิของกูลื่นแล้วมาดิเออ อู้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  มีคนแตก ตายปะตายปะล่ะมาดิครับก็มาดิ อู้ผมมีป้อมเลย นี่กระโดดยิงงัดหัวคม มาดิ โอ้ยเซเซเซ
Dilapidated buildings should provide some outcroppings to anchor onto.
ยิงก่อน
Look around.
มาดิ แอบอย่าแอบอย่าแอบ รอบที่ผมเคยเอาหุ่นยนต์ขึ้นไปข้างบนด้วย ฮึบ ติด เออ โด มาดิ แตกหมด เราคงจะมาสุดกันได้แค่นี้ <laughs> โอเคไป ฮึบ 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 ขึ้นก่อนเดี๋ยว ต้องกระโดดสินะฮึบ เก็บ ปืนนี่แม่งโคตรสายเลย นะแล้วก็ ตรง ฮึบถึงปั๊บ โอ้โหเฮ้ยบอมมันอะ มาดิ งัดหัวคมคมงัดหัวคมคม งัดหัวคมคมงัดหัวคมคมไหลไปตายสิสัตว์ แล้วก็ข้างบน ฮึบ อันนี้เดี๋ยวได้สู้กับหุ่นยนต์เล่นยากอยู่ตรงนี้ มีสไนด์ด้วยมั้งแถวนี้ถ้าจำผิด กูว่าแล้ว มาดิขอเปิดเสาก่อนเจอกู มาดิ อัดไปเยอะโอเค10 นาทีได้อยู่แต่เอาให้ผ่านตรงนี้ก่อน มีใครมาเปล่ามาดิ มาดิ ไปครับ นี่งัดหัวคมๆกระสุนนี่ เมาส์เป็นไรนับวันเริ่มหลอนเฮียเมาส์หลอน โอ้เจ็บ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  ฮึบ ฮึบมาดิ มาดิครับ มาดิครับ นี่ปาดคมคม มา เก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวเจอหุ่นยนต์กบหุ่นยนต์กบ มาแล้วพ่อมาแล้ว แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยเฮ้ยจะไม่กินผมหรอก อยากเจอแบบ งัดหัวอย่างงี้ป่ะอยากเจอแบบงัดหัว งัดหัวอย่างเงี้ย งัดหัวอย่างเงี้ยอยากเจอ มี snipe นะมี snipe ปืนกลวะ มามึงมา ขับไงอ๋อขับเหมือนกันละ แล้วก็หัน เดี๋ยวนะ ซ้ายขวาโอ้ยเดี๋ยวนี้ ยิงแล้วหันไง เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ หันซ้าย E ไม่ได้ E ลง แล้วมันยังไงอะเดี๋ยวนะ control ไม่ได้ X ยังไง ขับยังไงวะ <laughs> ขับยากขับเย็นเอามานี่ ใครเขาขับกันบ้าไม่ขับกันหรอ เอาละ เนี่ย ตอนนี้ด้วย ก็มาเลยครับ กูขับไม่เป็นหรอกเดี๋ยวกูขับนะ โอเคไปต่อเสียเวลาว่ะ ฮึบ เอาใหม่ดิงงว่ะ หุ่นยนต์กบ กด F อันนี้ปึ๊บอ๋อ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ กดเฮ้ยกูลงก่อนเดี๋ยวกูลงก่อนยังไม่พร้อม <laughs> เดี๋ยว มาดิ เดี๋ยวก่อนไปเล่นนู้นก่อนไปเล่นนู้นก่อนเดี๋ยวกูมา ขอเวลา มันต้องเปลี่ยนโหมดดิ มา ปึ๊บ ตรงหันอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม โอเค กด R กด T กด G กดไม่หมดนะอ๋อเปิดไฟ F กด C อ๋อกด X เปลี่ยนโหมดมา โอเค กด E เก็บปืน R มา ลงวับ โอเคเอาฝุ่นครบมา กด X เปลี่ยนโหมดนะ โอเค ไปลูกไอ้ <laughs> ลวง มาเปลี่ยนโหมดได้มา ฮึบ มันกระโดดต่ำมากเลยตัวนั้น ไม่เหมือนไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวนู้นกระโดดโคตรสูงอะ ขึ้นอย่างนี้ก็ได้กูขึ้นอย่างนี้ก็ได้มา เอาล่วง โอ้เล่นอะไรกูเนี่ย เปลี่ยนโหมดแป๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มาเปลี่ยนโหมดแล้วไม่เล่นแล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอ๋อยิง โอเค เอามาดิ มาขึ้นไปหาได้ปะ ฮึบ เอ้ย งัดหัวมคมงัดหัวมคมมาดิ จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับใครทำอะไรก็ได้โอ้โหโอ้ เดี๋ยวดูครับเก็บ4โชว์เลย งัดหัวคมคมงัดหัวคมคมงัดหัวคมคมมาดิ เอ้ยก่อหนาว่ะ งัดหัว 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 ยังไงยังไงจุ๊บรอบกล่อง กูรู้ยังไม่ตายตายยังตายใช่ป่ะโอเค อัดไปกี่ทีไว้ โอเคไปดีกว่า ไหนวะสไนมันจะมีหุ่นยนต์ด้วยตรงเนี้ยต้องสู้ถ้าจำไม่ผิดนะ ปืนอะไรวะ ปืนกลโอ้โอ้ โอ้
They're not going to go down
ไอเชียตรงนี้มีถังเดี๋ยว เฮ้ยติดอะไรวะ อุ้ยนี่สไนขออยากได้ กูอยากได้ นี่ไหลแบบหล่อๆ แบบนะ ฮึบ ฮึบ นี่ปืน เป็นกลใช่ไหมโอเคโอ้ยตรงนี้มีสไนเฮ้ย สไนก็เฮี้ยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ อู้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  เดี๋ยวนึงขอระเบิดตรงนี้ก่อน พวกนู้นไม่ฉลาดไม่ชอบยิงถัง มา เฮ้ยเอากลดีกว่า มา เจอวัดหัวคมแน่ไอ้สัส มาดิครับ ยังไง ยกให้คนเดียวดอกนี้ นัดเล็กๆโอเคกระสุนหมดละ <laughs> เอาไปคืน ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เอาเลยเลยยิงแม่ง โอเค ไปลุยต่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แวบ แวบ โหอัดเพลินไหมเนี่ย ต้องตัดนะเนี่ย ติดเหล็ก อุ้ยสไนเมื่อกี้โดนสไน โดนใช่เหรอ แล้วก็ คว้า <laughs> คว้างระเบิดไปแล้ว มีคนหนีฮึบนี่ คว้างระเบิดไปแล้ว สัตว์เอ้ย กล้ามากมึงอะ มีคนบรรจุกระสุนว่ะ เข้าหน้า กูวิ่งไปงัดไอ้นี่ของผมแล้วนะวิ่งชาร์จละ ซ้ายขวา ฮึบฮึบฮึบมาปั๊บสวัสดีครับ มึงกล้ามากมึงกล้ามากไอสัตว์ยิงอัดหน้ากูเลยนะ เอางัดดิครับงัดหัวคม งัดหัวคมตายไหม ตาย โอ้ไม่กล้าเล่นเลยตรงนี้ นี่หายตัว ไอสัตว์เลยเหลือถังกัน ระเบิดให้หมดอะ มาละสไนด์กูมาละ ต้องเปลี่ยนว่ะต้องเอา ลูกซองต้องมาเล่นนี่เล่นสไนด์แล้วมา มาดิ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ลวงหนึ่ง ลวงสอง หนึ่งนัดหนึ่งศพ หนึ่งนัดหนึ่งศพ หมดแล้วนะ เปิดเสาแป๊บ ชอบเล่นสไนชอบเล่นสไน ว่าคลิปนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงดูทรงละ ฮึบ มันต้องมันต้องอย่างนี้ดิ หุ่นยนต์ของพังกูดูทรงแล้ว นั่นไงกูว่าละ ขึ้นได้ปะ <laughs> ขึ้นไม่ได้โดยชิบหาย โอ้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 เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ให้กูพักไม่ให้ผ่อนเดี๋ยว เฮ้ยมีบอมป่าวะ อ่าฮ่า โอ เคกูดีกูเตรียมมาเยอะ ยิงขาเฮ้ยไม่โดนวะเอ้า แล้วเมื่อกี้ไม่ยิงอ่ะ คีย์บอร์ดแม่งหลอน เอาล่ะ เอาล่ะ เฮ้ย โดนไหมอุ้ยเซมีคนเซ เออ นัดเล็กๆอู้เซไม่เซไม่รู้ โอ้มันจี้ เอางี้เหรอ ได้มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เอ้ยมาดิ เนี่ยเบิร์นด้วย กูสะอู้ เวยเอ้ย หิวมามึงหิวมึงมา เซกูซ้ำด้วยกูซ้ำด้วย <laughs> โอ้ยเก็บ อ้าวเต็มเหรอสไนอยู่ไหนวะ25 นัดโอเคครับอันนี้อะไรเนี่ย เก็บ ของครับอันนี้อะไรเนี่ย กูก็เก็บ สไนแจ๋วต้องเล่นอย่างนี้ดิเฮ้ยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายมวยติดเล่น สัตว์เลย ก็มาดิครับเอ้ยระเบิดวางไม่เล่นไม่เอา โอเคเดี๋ยว คลิปนี้ไว้พอแค่นี้ก่อนนะมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าต่อจากคลิปนี้กันสำหรับวันนี้พี่หมีเกมมิ่งขอลาไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย